ผมพามาดูก็สอยต้นตาลไอ้ก็สอยตาล โอ้โหหล่นพอดีเลยเอาอีกไหม
โอ้ ผมไม่ถึงเหรอพี่
ฮะ
กลัวได้เดียวเลย
แม่เมื่อกี้เนี่ย หล่นมาเนี่ยนึกว่าจะหล่นใส่หัว
เรียบร้อยเลยพี่
โอ้หล่นใส่หัวเนี่ยเลิกคุยเลยเนาะอันนี้เป็นเครือแรกเหรอฮะเนี่ย
ครับ
ไหนเอาอีกหน่อยดิฮะผมว่ามันหาดูได้ยากอยู่นะไอ้สอยต้นตาลไอ้สอยลูกตาลเนี่ย หมาที่บ้านเหรอครับเนี่ย
ไม่ครับไม่
อ๋อหมาแถวนี้
สงสัยแถวนี้พี่
วิถีชาวบ้านนะฮะ ตอน 9 โมงกว่าๆนะฮะ ของวันที่ 10 พฤษภาคม 2566 ฮะดูเวลาร้อนๆอย่างนี้แหละ นั่น อีก 20 นาที 10 โมง แน่มาดูสอยต้นตาล ไอ้สอยตาล ตาลนี้ปลูกทั่วไปใช่ไหมฮะไม่ใช่เป็นสวนเราใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อปลูกทั่วไป
ทั่วไปครับ
แต่เขาไม่หวงเหรอฮะเนี่ย
ตัวนี้ไม่ห่วงครับ
ไม่หวง
ถ้าห่วงก็ต้องซื้อเขาอะพี่
อ๋อ
ต้องขอซื้อเขา
ต้องขอซื้อเขาอันนี้เขาไม่หวง
ครับตัวนี้ไม่ห่วงครับ อันนี้เอาได้ทั่วไป
เรารอดตัวไป
รอดทั่วไป
<laughs> ไหนไหนมี ยืนบนไม้ด้วยเหรอฮะเนี่ย เอาใจช่วยครับ
ครับผม
สู้ต่อไปได้ละเครือน้อย
สูงจัดพี่
ๆเราจะเอาไปขายแล้วไปกินฮะเนี่ย
อันนี้น่าจะเอาไปกินเหรอครับ
เอาไปกิน
น้อย
เดี๋ยวนะถ้าสอยได้เยอะๆก็เอาไปขายด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยมา
เยอะก็จะขาย ครับ ครับผม
เดี๋ยวผมรอลุ้น มองแล้วมันไม่ใช่สอยง่ายๆนะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมเราไม่ปีนครับ
โอ้ ไม่ถนัดเท่าไหร่
ปีนไม่ถนัดเลยต้องสอยเอา
ครับ ถ้าคนปีนเก่งเขาก็จะปีนนะพี่
แต่เราก็ทำตามความ
เขาถนัด
สามารถเราเนาะ ปั๊บ ปลายมัน ใช้อะไรใบมีดหรืออะไรฮะเนี่ย
เป็นเกี่ยวอะครับ เลื่อยเกี่ยวเลื่อย
อ๋อเป็นเลื่อย
ครับ
เอามามัด ใส่ปลายไม้
ใช่ครับ
โอ้ยากพอสมควรเหมือนกันนะเนี่ย จะกินตาลก็ ไม่ใช่เอาง่ายๆนะเนาะ
ใช่ครับ ถ้าคนขึ้นเก่งก็ไม่ยากครับ
นั่น เล็งดู
ยาวจัด สงสัยจะได้ไปเอาไม้ใหม่เลยพี่ ไม่รอด
เอาไม้ใหม่เหรอ แม่ผมกำลังถ่ายวิถีชาวบ้านประจำวันอยู่นั่นเนี่ย เอาสักเครือได้ไหม
โอ้มันลงของผมก็ดีเลยพี่
โอ้มีเสื้อกิจกรรม ปลาด้วย ไหนเอาอีกสักหน่อย นั่น
มันสูงจัด
ต่ออีก
ถึงอะ
นั่น อยู่บ้านอะไรครับนี่
อยู่นี่ตรงบนลมนี่เลยพี่
อ๋อกุฎลม
ครับ
อยู่หมู่ไหนครับนี่
หมู่10ครับ
หมู่10เอาอยู่บ้านเดียวกัน
<laughs> เห็นพี่ทุกวันแหละ
<laughs> ผมชอบถ่าย
ครับ
อะไรผมก็ถ่ายหมด เอารอบสอง ยิงขึ้นไป เราตั้งใจจะมาสอยทำไมเอาไม้มันสั้นจังล่ะ
มองมาไกลนึกว่ามันจะถึง
หรือวางแผนผิดอ๋อมองไกลๆนึกว่าถึง เอ้ร้านดอกไม้ตรงนี้วันนี้เขาไม่เปิดแล้วฮะ
เอ๊ะ ไม่เห็นนะพี่ยังไม่เห็นเจ้าของเลย
ผมจะมาซื้อดอกดาวเรืองเขาเนี่ย
อืม
ก็เลยมาเจอตัวพี่เนี่ยแหละกำลังสอยเนี่ยเอ้ยได้แล้วนั่นน่ะใกล้ๆแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะ เอาเลยแล้วน่ะ ถึงแล้วถึงแล้ว
ก็อยู่หมู่เก้าที่พี่ไม่เข้าไปดูแล้ว
หมู่เก้าของใครฮะ
ของติดบ้าน เอ๊ะ บ้านพ่อวันพ่อนิวัน
ดาวเรืองเหรอ
ใช่ส่วนนี้ใช่ปะ
เออ
ใช่บ้านพ่อนิวันเป็นลูกเขยเขา
อยู่ตรงไหน
ไอคนที่ปลูกเนี่ยเป็นลูกเขย
อ๋อ
ครับ พ่อนิวันเนี่ยครับหมู่เก้าตรง พอตรงข้ามสะพานวัดใช่ไหมพี่
ครับ
ข้ามสะพานวัดไปซอยแรก
ครับ
ไปถึงซอยแรกปุ๊บ ไปซอยแรกมันติดห้วยเนาะซอยที่สอง เลี้ยวขวาเข้าไป จะ หลังริมซ้าย หลังสุดท้ายครับ
โอเคโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวสอยก่อนสอยก่อน เอาให้ได้สักเครือดูนะ เอา หมาเป็นไร <laughs> ผมก็ถ่ายรูปอยู่ดีๆนะผมไม่ได้ไป แกล้งหมานะเนี่ย มันเอ๋งเพราะว่าอะไรสงสัย แหละเครือนั้นแหละเครือนั้นแหละ
ไม่ถึงเลยพี่ โอ้ยผมก็อยากได้จังเลยมันไม่ถึง
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นั่นแหละกดลงเลย กด ปึ๊บโอ้โห แหมมาลุ้น <laughs> สอย ลูกตาลเนี่ย ขอก็สูสีเบียดเบียดกันเหลือเกินนั่นแหละกดลงเลยกึ๊บ ฟึดนี่เว้ย
ไม่มีมุมเลย
เป็นไงมีแววไหม
ได้อันเดียวพี่ ไม่มีมุมเลย
ไม่มีมุมเลย
ครับ เดี๋ยวผมไปเอาไม้ใหม่นะ
ต้องเอาไม้ใหม่มา โอเค
ไม่ถึงครับ
ตามกันต่อครับผม
<laughs>